If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีมิตรรักสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอตีสล็อตนะครับอยู่กับ 12 iwinr เช่นเคยเลยนะครับผมรู้สึกเหมือนเสียงแตกหนุ่มนะครับช่วงนี้ <laughs> มากลุ่มแกรนแจ็คพอตนะผมมาดูกันดีกว่าเขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม ก็อยู่กับรอบ 3-5 ทุ่มกันเลยทีเดียวเชียวน้องสาวถ้ำกับองค์คาเนตนะครับหรือว่าเกม อะไรวะโชคลาภลาบก้อยแห่งคาเนตนั่นเองก็ใครอยากพูดคุย แตกใครแตกยงแตกเยอะก็มาโชว์กันในกลุ่มได้เลยนะท่านผู้ชมนะ พูดคุยกันได้ลิงก์อยู่ที่เมลแรกใต้คลิปเลยนะ ไป ก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดดูความบันเทิงเท่านั้น ขุมทรัพย์แห่งแอตแทกนะครับผมโอ้โหน้อง แบบยังไงวะส่วนส่งองค์เอวนี่สุดยอดจริงๆเกมนี้ มาเรามาลุ้นกันดีกว่าแล้วพกมา300เน้นๆเนื้อๆก็มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะแจกกันหรือเปล่านะครับขอวอร์มด้วย5 บาท bet ไปเช็คลงเช็คไลน์กัน10หมุน พูดวนไปวนมานะครับลิ้นพงลิ้นพันกันจังหวะนี้งงง่วงงวยงวยงงงงวยงวยกลวยกลวย ปาบเข้าไปลูกปาบเข้าไปลูกโอ้โหเคเจมาจังหวะนี้ฮัลโหลเบบีโจ๊กกันไปอีกหนึ่งทีเจบอกมาเคยังไงเพื่อนเคก็ฮัลโหลเซฮายไปหนึ่งทีจังหวะนี้ลูกคิวมาโป๊ะป้ากระดำปีไอ้เพื่อนเอ่ย6 2โอ้โหอะไรวันนี้ เปิดมาก็แบบโป๊ะปะตะแล้วว่ะเพื่อน โจโจ้ไปอีกมาเหลือ3หมุน2หมุนนับถอยหลังเขาดาวกันโอ้โหระบงระเบิดระเบ้อไปทีเพื่อน เวทีกูดเวทีกูด ฮึบ เฮ้ยมาปะวะ อย่าบอกว่ามาแต่ต้นคลิปนะ เอาเรื่องจัดนี่คือเล่นรอบแรกเลยนะผม มาดูว่ารอบแรกนี่อุ้ยอย่าลามากะกันเลยทีเดียวเชียวขึ้นฟรีสปิน scatter 4หน่วยเต็มเต็ม10หมุนกันเลยนะผมน้องแบบนี้ แล้วก็โนตมๆทำให้หน้าลงไหลหน้าเสียตัวเหลือเกินจังหวะนี้ไปเพื่อนเหลือ9หมุนแล้ว เคมาไอเคเพื่อนเริบ เคลูกพ่อล่อเพื่อนยังไงไอเจมาครับจังหวะนี้ไอเจติดอะไรหรือเปล่าโอเคไอสีฟ้าแตกไวช่องที่2ช่องที่2ติดเคเคติดอะไรติดยาหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหโอ้ my god เอาดิเพื่อนเวเดกงเวเดโกดกันเลยไอ10ไอ10ต่อแล้วยังไงต่อแตกวายมาลูกไม่แตกกันด้วย ยาวๆไปกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะขออภัยด้วยนะผม คอมจะระเบิดแล้วเฮียเล่นทั้งวันทั้งวันจริงๆเปิดแบบไม่ปิดเลยนะคอมกู 24กันเลยทีเดียวเชียวโห14นะครับจังหวะนี้ scatter โผล่ลงมาจะบอกได้ฟรีได้ฟรีหรือเปล่าครับโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไม่ได้โอเคมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับครับ scatter โอ้ยไม่นะลูกไม่พลาดเลยแบบนี้โอเคไอ10มาจังหวะนี้ไหลเรียง เรียงอย่างเดียวแต่ไม่ไหลเยี่ยมจริงๆโอเคไอคิวไอคิวมาลูกพ่อรอเพื่อนจังหวะนี้โอ้โห ก็จะมา แม่งเอ่ยมาก็ได้ไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ166ด้วย bet 5 บาทเฮียเอ่ยเกลือจัดประหลัดบอก ก็ขออนุญาตเพิ่มเป็น10 บาทหน่อยนะครับผมมาเช็ครายกัน10หมุนอีกเช่นเคยเลย กาสวบเข้าไปลูกกาสวบกาสวบไปหนึ่งทีอีกหนึ่งทีโอ้โหหลายทีซะเหลือเกินเลยจังหวะนี้อุ้ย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  เสียววะว่ามาโอเคไม่มากดทีเผลอไปแม่งว้าวดังวืบเลย ไหลๆไปลูกไหลๆไปยาวๆไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้เฮียเลยกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะท่านผู้ชมอย่าลืมอย่าลงอย่าลืม นะคนดีคนงาม ใครไม่ชอบก็พาปล่อยผ่านได้เลยนะผมใครชอบก็กดใช่กดไลค์กดแชร์โอเค ไปครับผมไอเคลูกพ่อล่อเพื่อนจังหวะนี้ยังไงต่อใครจะล่อเจล่อเจไปหนึ่งทีล่อโอ้โหไอเจโดนล่อซื้อไปนะเมื่อกี้ 60.50 สตางค์ แล้วยังไงต่อ เสียงก็เศร้าแล้วตอนนี้แหกปากมากเกินเจ็บคอนะครับเขาเรียกว่าหายเจ็บคอแล้วทำเป็นซ่าต่อนะครับผม แหลงยังไงครับแหลงให้รู้ฟังรู้เรื่องยังไงครับไอ้ฟ้ามาแรงแซงทางโค้งจังหวะนี้โอ้โห my god แตกแค่2 combo เอง ไม่ค่อยจะไหลเลยนะพูดถึงนะผมมาแบบยุ่มยิมกระจุมกระจิมเหลือเกิน โชะเทอร์โบล้างความจังไรก่อนเหมือนเดิมสูตรนี้ใช้ไปอีกนาน นานนมและนมนาน เฮ้ยฟ้าเฮ้ยฟ้าเฮ้ยลูกฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามาเหอะขอร้อง โอเคฟ้ามาครับท่านผู้ชมระเบิดเต็มจอไป112นะครับผมท่านผู้ชมโอ้ my god โอเค10ต่อบวกผงแล้วหัวชมพูไปแล้วก็น้องหัวเขียวมาต่อ315นะครับท่านผู้ชมไอเอมาโอ้โหส่งเอบรรพักปุยล่า35คนจังหวะนี้ต่อรู้เลข10ต่อกันเลยทีเดียวเชียวไอเจติดกรอบวายตอบท้องช่วงที่2นะครับผมยังไงไอดอกโอ้โห my god ไอเคมาเฉย 2,000ท่านผู้ชมกี่ combo 7 combo ได้หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้นับกันเลยนะครับไหล บัตรเราโกงบัตรลักกักกันเลยนะครับก็เป็นว่าไปเล็กโกงไปเล็กคูดผ่านไป1ฉาก1โชะกันเลยทีเดียวเชียวขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น30นะ ไปโบะ โชะไป1ทีโชะไป1ที2ที3ทีโอเคเม็ดดูเลือดดู กระตุกกระตุกกระตุกว่ะ ก็ขออนุญาตปิดเทอร์โบล้างความจันไรเสร็จแล้วก็นะหมุนปกติกันต่อ ทึกเหลือเกินคลิปนี้คลิปที่2ใส่เม็ดเสียงแล้วกูหมดลมหายใจ YC1 TV ไปยังไงเพื่อนโจ๊ะ ไป3 4ที่แบบเพิ่ม bet เลยไม่ค่อยจะไหลเลยนะ ออกแนวเกลือเล็กน้อยดังโอ้โหไอเขียวมาโบ๊ะเข้าไป1ที27โอเคมาให้เขาโบเดียวอะไรมึงอะไอเวนเอ้ย ไปต่อยาวๆไปลูกพ่อลูกเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยอีกหนึ่งทีครับผมมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะนี้ไอ้เขียวมาแรงแซงทางโค้งโอเคเลข10มาเฮ้ยน้องหัวชมพูน้องหัวชมพู โอ้เขียวมาตัดหน้าตัดหน้าได้ยังไงต่อช่องที่2ติดน้องม่วงบอกชมพู696ท่านผู้ชมมาว้าวเพื่อนเลย สุดยอดเวลิกงเวลิกูดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม สุดยอดทางพลาว ไปไอเจไอเจมาไอเจติดเคไหมไอเจติดเคบวกเขียวนะครับผม ไอเจติดเคแล้วก็เขียว มาขออนุญาตเพิ่มเป็น100เลยนะเรามาหยอด bet กันต่อหยอดน้ำเข้าท่วม โชะไปลูกโชะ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 ไปเอ้ยยังไงครับยังไงเอ้ยทักทีหนึ่งเพิ่มความเสียวซ่านในร่างกายคุณนะครับ ตอนนี้อะดรีนาลีนหลั่งไหลและไหลลิน เสียวเหลือเกิน เสียเม็ดตูดไม่ใช่อะไร ไปเพื่อน ยาวๆไปครับโป๊ะ โชะ โอ้โหแม่งเอ้ยกดทีขนนักแข้งร่วง1เส้นนะเมื่อกี้ดูแล้วกันกดแล้ว15ทีนะถ้าเป็น100ขออนุญาตลดเป็น50 บาทก่อนแล้วกันนะ ไม่ว่าอุ้ยโอเคครับผม K บวก J ผสมพันธุ์กันจังหวะนี้โอ้โหหัวเขียวเต็มจอ 3,600 จังหวะไอ้ยังไงต่อไหลๆไปดิ โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องนะครับวันพันแมนของแท้กันเลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ก็ขออนุญาตเพิ่มเป็น100ต่อเลยตอนนี้มา 5,000 แล้วขอสักเท่าไหร่ดีวะ 10K อ่ะไม่ 10K ก็ 8K ก็ได้นะผมเราไม่โลภ แต่ว่ารอบนี้จะขึ้นฟรีหรือไม่นะครับผมหรือไม่ ไม่ไหมลูก ขึ้นเถอะกูให้แหละโอ้โหไม่โอเคไม่ขึ้น bet 100ต่อนะผมเผื่อมันแบบยังไหลอยู่นะครับอุ้ยเคฟ้าสวย โจ๊ะเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหหัวทองมาลูกเคว่ายังไงฮัลโหล baby โอ้โหมึงมาถ้าเต็มจอแต่ไม่ติดช่องที่หนึ่งนะช่องที่หนึ่ง ไม่ติดเฉย เข้าไปกับอย่างเดียวนะครับผมสองอย่างนี้เท่านั้น ไม่ติดกันเลยทีเดียวเชียวโจะเข้าไปปิดเทอร์โบแป๊บนะผมล้างความจังไรไปเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ฮัลโหล baby นะครับผมจะเอด้วยหัวม่วงหัวม่วงแตกอะไรต่อไหม เงียบ เงียบขี้เงียบเชียบไอเคมาไอแตกยังไงเลข10แต่ว่าลูกเจเสือกมานะครับผม เขาเรียกว่าสกัดดาวรุ่งไปสกัดดาวรุ่งต่อว่ายังไง10มาอย่างอยู่ดีนะผมยังไงไอเคมาเคมาแล้วยังไงไอเจไอเจติดไปจังหวะนี้ติดใจใครติดเจไหมไม่มีใครติดเจแล้วผมใน260โอ้โหกูก็พูดอะไรของกูไปเรื่อยเลยจังหวะนี้นะเหมือนเงานะผม คนเหงา2022โจ๊ะเข้ามาไอเขียวไอเขียวมาแรงแซงทางโค้งต่อด้วยไอ้ม่วงไอ้ม่วงต่อแล้วไอ้เขียวต่อมาไอ้เขียวต่อสลับไปสลับมางงงวยกลวยกลวยจังหวะนี้ไอคิวมาบวกเจ ไอเจมาบวกอะไรต่อไหมโอ้โห scatter ค่ะตัวเดียวไอ้อุ้ยอุ้ย ม่วงมาม่วงมาม่วงมาเต็มจอไป21,000ท่านผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้วมันต้องแบบนี้แหละลูก กูบอกแล้วนะครับผมนี่แหละครับผมที่เฮียรอคอยได้ลอยคอนะครับผม21,000นะ จบเน้น bigwin เลิกแค่นี้แหละครับผมเล่นง่ายๆสไตล์ไอตีนะครับผมก็ได้ไป27,000นะครับผม ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเลยละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นใจกันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย